สวัสดีครับ เป็นไงบ้างสำหรับท่านที่ ได้รับรถแล้วไปแล้วใช้รถ BYD ไปมีความรู้สึกเป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับผมก็ พอได้รับรถไปใช้แล้วตอนนี้ก็รถก็วิ่งได้ประมาณสัก เจ็ดหมื่น กว่ากิโลแล้วนะครับ อ่า ก็ถือว่ายังไม่พบปัญหาอะไรนะครับ ปัญหาหลักๆก็คือตอนนี้ ในส่วนของรถก็จะมีเสียงที่ค่อนข้างจะ ดังพอสมควรสำหรับระบบระบายความร้อนหรือว่าระบบแอร์นะครับ อ่าเดี๋ยว ถามว่าใช้ดีมันก็ใช้ดีนะครับ <laughs> ทุกท่านที่ได้รับรถไปใช้เนี่ยผมว่า ก็คงจะรู้สึกฟินไม่ต่างกันนะที่แบบสามารถจะไปเปิดรถนอนใน ที่ที่สามารถจะไปเปิดสตาร์ทรถนะครับรอรับลูกที่โรงเรียนได้เลยนะเอออันนี้ก็เป็นอย่างนึงที่ชอบสำหรับ คนที่ใช้รถไฟฟ้านะครับ ระหว่างที่รับชมคลิปนี้อยู่ก็ ใครที่ไปจองรถในช่วงมอเตอร์โชว์ก็ ยินดีด้วยนะครับท่านก็ได้ราคาที่ถูกลงนะครับ ในรุ่นของ Standard จาก ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลดเหลือที่ ราคา สี่แสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากเลยนะครับสำหรับเทคโนโลยีที่ได้ไปนะครับ และในส่วนของรุ่น Extended ก็คือ ราคาจาก เจ็ดแสนเก้าพัน บาทเหลือที่ เท่าไหร่เหลือเออเหลือที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับใครที่ไปจะไปจองรถแล้วก็ได้ส่วนลด นะครับ ก็คนที่ไปซื้อก่อนก็อาจจะอย่างน้อยก็อยากให้ทางศูนย์เลเว่มา เอ่อเรียกว่ามา เยียวยาพวกเราสักหน่อยก็ยังดีนะครับ <laughs> อย่างของผมเนี่ยออกรถตอนช่วง สิ้นเดือนมกราเนาะก็ผ่านมาสองเดือนถึงช่วงมอเตอร์โชว์นะ มีเพื่อนนักเตือนว่าทำไมไม่รอช่วงออกมอเตอร์โชว์ เออไม่งั้นก็คงจะได้ประหยัดไป เจ็ดหมื่น นะครับสำหรับผมออกรุ่นเริ่มต้นนะ ตอนนี้ก็ขับไปก็เจ็ดเกือบแปดหมื่นโลแล้วนะครับก็ถือว่าใช้รถใช้งานดีนะครับคุ้มนะครับ ทุกคนรู้สึกเหมือนกันไหมครับว่า ตอนที่เรารับรถนะรู้สึกว่าเฮ้ยมองจากภายนอกอะมัน รู้สึกว่าเป็นคันเล็กๆนะครับแต่ว่าพอไปจอดเทียบกับ Civic รู้สึกว่ามันจะ มันจะสั้นกว่ากันแค่นิดเดียวนะครับผมว่าน่าจะประมาณสักสิบเซนได้นะประมาณสักสิบเซนสั้นสั้นกว่า Civic นิดเดียวเลยจอดเทียบกันแล้วก็ความสูงของของรถน่ะก็สูงกว่า Civic นะครับพอดีรถที่บ้านมีอีกคันหนึ่งเป็นของแฟนนะจะเป็น Civic นะครับรุ่นตัว สองพันสิบสอง เนาะ อ่า สำหรับคลิปนี้ผมก็อยากจะมา แนะนำหน่อยนะครับ มีสิ่งที่แนะนำนะครับแล้วก็ สิ่งเล็กๆน้อยๆนะที่ผมใช้แล้วรู้สึกว่ามันชอบแล้วอยากจะบอกต่อนะครับสำหรับที่ท่านที่กำลังตัดสินใจว่าจะซื้อรุ่นนี้หรือไม่ซื้อดีนะครับผมอ่า อย่างแรกเลยนะครับผมก็ต้องบอกว่า บอดี้รถที่มองจากภายนอกอาจจะดูเล็กนะครับแต่ถ้าเข้าไปนั่งข้างในแล้วนะครับ ต้องบอกได้ว่า ระยะห่างระหว่างผู้โดยสารแล้วก็ระหว่างคอนโซลหน้า นะครับ จังหวะ การนั่งของเราลงไป ค่อนข้างจะไม่อึดอัดนะครับถือว่าเป็นห้องโดยสารที่กว้างพอสมควรนะครับผม การปรับ ปุ่มต่างๆที่อยู่ด้านหน้าก็สามารถทำได้ถนัดมือ พอสมควรนะครับ นะครับแล้วก็ พวงมาลัย เองนั้นก็สามารถ ปรับขึ้นปรับลงได้นะครับปรับขึ้นปรับลงก็เดินหน้าถอยหลังได้เนาะ ตรงข้างหน้าคนขับอะที่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งก็คือ ปุ่มสตาร์ทนะครับปกตินะ ปกติเราจะปุ่มสตาร์ทรถอ่ามันจะอยู่ในจุดที่เราสามารถมองเห็นได้ง่ายแต่ว่าของ BYD มันจะอยู่ซ้ายของพวงมาลัย แล้วมันจะมีไอ้พวกก้านน้ำฝนอะไรบังอยู่ประมาณเนี้ยผมก็เลยรู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับตรงนี้เออมันก็ มันก็ เป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่ไม่ชอบนะครับตรง ห้องผู้โดยสารข้างคนขับนะครับมันจะมีตุ่มเล็กๆนะครับตรงนี้ มันสามารถพลิกเข้าพลิกออกนะครับเอาไว้ห้อยของเล็กห้อยของได้นะครับมันมีบอกด้วยว่าห้ากิโลอันนี้ เป็นจุดเล็กๆนะครับที่ผมชอบอย่างหนึ่งนะ สำหรับบ้านไหน ที่อาจจะมีลูกเล็กสองคนหรือว่า แต่งงานกับแฟนแล้วได้ลูกแฝดมานะครับเบาะหลังนะจะมี ช่องสำหรับล็อกคาร์ซีท ให้เลยนะก็คือสอง สองช่องข้างหลังรถนะครับอันนี้ก็ถือว่าทำมาได้ โอเคเลยสำหรับผมผมว่ามันก็ถือว่าเป็นรายละเอียดที่ใส่ใจเล็กๆน้อยๆนะครับตรงนี้ที่ผมชอบเล็กๆน้อยๆเนาะขอพูดที่ในส่วนที่แบบชอบและไม่ชอบสลับกันไปเลยแล้วกันมันจะได้ มันจะไม่ยาวเกินไปคลิปอาจจะได้ไม่ต้องยาวเกินไปนะครับก็คือว่าในเรื่องของ ที่วางแก้วน้ำนะที่วางแก้วน้ำที่วางแก้วน้ำ จะอยู่ปุ่มควบคุมตรง ตรงตรงข้างหน้ารถนะครับบางทีถ้าเกิดแก้วมันใหญ่เกินไปใช่ไหมพอแก้วมันใหญ่เกินไปมันก็อาจจะไปขวางการควบคุมปุ่มข้างหน้า อ่าของเราแต่คราวเนี้ย การใส่แก้วเนี่ยมันก็จะใส่แก้วพวก ใหญ่ๆอ่ะสิบห้าออนซ์เมตรเออมันผมไม่มั่นใจว่าเท่าไหร่ แก้วประมาณเนี้ย อันเยติพวกเนี้ยเออใส่ไม่ได้พวกเนี้ย มันจะเบียดเลยแหละคือใส่ก็คือใส่ได้แก้วเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าแก้วใหญ่ขนาดเนี้ยถ้าเราใส่เข้าไปถูกป่ะ อ่า สมมติใส่ได้แก้วเดียว มันก็จะใส่ไปฝั่งนั่งข้างคนขับอันนี้ใส่ได้ อ่า ใส่หรือว่าใส่ข้างฝั่งหรือว่าใส่ฝั่งคนขับก็ใส่ได้นะครับหนึ่งแก้วแต่ถ้า เรามีผู้ร่วมเดินทางอย่างเช่นไปกับครอบครัวไปกับแฟนไปกับลูกไปกับภรรยาอย่างเงี้ยเราจะใส่แก้วอย่างนี้ไม่ได้นะครับ สองแก้วไม่ได้อ่าใส่ได้แค่ขวดน้ำเท่านั้น แต่ว่าวิธีแก้ปัญหาก็คือเราก็จะต้องซื้ออ่า ที่ใส่แก้วเสริมนะที่ขายตาม แอปส้มนะครับมาเสริมได้นะครับอ่าอย่างตรงนี้เลยที่ผมซื้อมาก็ราคา ไม่ถึงร้อยนะครับราคาหลักร้อยอ่ะราคาหลักร้อย ซื้อมาก็ช่วยแก้ปัญหาได้พอสมควรนะก็ถือว่าดีแต่ว่า มันก็ต้องใส่คู่ อ่าใส่คู่ลงไปนะครับ ใส่คู่ลงไป มันจะได้แบบ balance น้ำหนักกันนะครับผม อ่า เพราะเวลา เราซื้อเครื่องดื่มขึ้นมาเนี่ยทุกวันนี้เรามันไม่มีใครอยากถือแก้วเล็กๆอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ แอร์ ค่อนข้างจะ ไปไม่ถึงข้างหลังนะครับก็ ด้วยตำแหน่งของช่องแอร์ และด้วยตำแหน่งของเบาะที่มันค่อนข้างจะใหญ่นะครับ อืมถ้าเกิดไม่ใช่ช่วงหน้าร้อนก็อาจจะไม่ใช่ประเด็นสักเท่าไหร่แต่ว่า ถ้าช่วงหน้าร้อนเนี่ยชัดเจนเลยว่าข้างหลังมันจะร้อนนะครับ มันจะร้อนมากผมก็เลยติดแก้ปัญหาด้วยการ ข้างหลังผมติดฟิล์ม ความเข้มที่แปดสิบนะครับแล้วก็ ติดพัดลมเพิ่มอ่าติดพัดลมตรงนี้เพิ่มติดพัดลมข้างหน้าเพิ่มนะครับ อ่าพวกนี้สามารถซื้อได้ตามแอปส้มแล้วก็ ซื้อตัวเสริมของมือถือมาเสียบได้ ของ ดี ไอ วาย มีขายนะครับผมลองเทสดูแล้ว เปิดแอร์ขึ้นมาขึ้นไปตัวหนึ่งแล้วก็ดึงลมไปข้างหลังให้ข้างหลัง อันนี้คือพัดลมดึงลมไปข้างหลังก็ ความเย็นก็ถือว่าไปถึงข้างหลังถึงขั้นกับว่าหนาวได้เลยนะครับอันนี้ถือว่าโอเคนะครับผมการติดกันรอยขีดข่วนนะครับ อ่าอันนี้คือผมซื้อมาเนี่ย ด้วยที่ว่าหนึ่ง เรามีลูกเล็กใช่ไหมครับมีลูกเล็ก แล้วก็เลยไปดูตามแอปส้มเขามีขาย ก็เลยซื้อมาติดทั้งหมด อ่าติดทั้งหมดก็คือ ด้านข้างคนขับ นะครับด้านข้างคนนั่งขับแล้วก็ ข้างหลังผู้โดยสารทั้งสองข้างแล้วก็ตรงที่ วางสัมภาระข้างหลังหนึ่งจุดครับตรงนี้เพราะว่า ตรงนั้นนะผมว่าตรงที่มันยื่นออกมาตรงเนี้ย อ่าตรงที่มันยื่นออกมาตรงเนี้ย คือมันสมควรที่จะติดมากๆเพราะว่าเวลาเรายกของอ่า สมมติเราไปตลาดตลาดเรายกของ อ่าของมันอาจจะไปขูดตรง ตรงข้างหลังรถตรงนั้นได้นะครับผมก็เลยซื้อเป็น อยู่ตามแอปอะครับตัวที่กันกันรอยมาติดนะครับอันนี้ก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะเออราคาก็ไม่แพงนะครับซื้อตามแอปส้มได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ติดทั้งหมดนะครับ สี่จุดนะครับผม อีกอย่างหนึ่งมันก็ช่วยในเรื่องของ ความสะอาดของรถได้ ทำความสะอาดง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้ เวลาคนขึ้นคนลงอย่างเงี้ย ก็สามารถจะเหยียบตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องแบบ บางทีเวลามันลงรถมันลงยากไง บางทีก้าวขาข้าม ข้ามไปเลยมันยาก บางทีอาจจะมีจังหวะหน่อย เหยียบตรงนี้ก่อน แล้วก็ลง ได้เลยนะ ตรงนี้จะช่วยให้จังหวะการลงขึ้นรถ ง่ายขึ้นด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ รักษารถแล้วก็กันรอยที่รถด้วยนะครับ และอีกปัญหาหนึ่งนะครับที่ ค่อนข้างจะ รู้สึกมัน มันใช้ไปแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันจะ มีเสียงลมเข้า อ่า ผมก็เลย มานั่งดู เอ๊ะ มันเวลาเราขับไปอย่างเงี้ย มันมีลมเข้าได้ยังไง มันมีเสียงลมเข้าแบบไหน อะไรยังไงนะครับ อ่า ก็เลยไปดู ก็เลยลองไปเปิดดูประตูรถของแฟนก็คือตัว Civic นั่นแหละ เปิดดูประตูรถว่ามันทำไมเสียงลมเข้าน้อยกว่า รถของ BYD แล้วก็มาเปิดเทียบกันดู อ๋อ ปรากฏว่า ของรถญี่ปุ่นนะครับ ที่เป็นพวกรถน้ำมันพวกนี้ ซีลกันเสียงลมของเขาค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ ผมก็ ไม่รอช้านะครับ เปิดแอปส้มเหมือนเดิม เปิดแอปส้มเหมือนเดิม แล้วก็ทำการ สั่งซื้อยางกันเสียงมาติดในจุดต่างๆ ที่คิดว่าลมมันเข้า นะครับ เพื่อช่วยให้เสียงมัน soft ขึ้น แล้วก็เสียงมันก็ soft ขึ้นจริงๆนะครับ เสียงมันจะ เริ่มดังตอนที่เหยียบประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แต่ถ้าวิ่งสัก เก้าสิบ อะไรเงี้ย ร้อยหนึ่งมันก็จะเสียงก็จะเงียบขึ้นนะครับ ก็คือดีกว่าไม่ติดนะครับ ก็ใช้เวลานิดหน่อยนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับผม แล้วก็ อีกปัญหาหนึ่งที่ ในกลุ่มนะครับ ที่แชร์กันมาก็คือเรื่องโคลนนะครับ โคลนหรือว่าดินนะครับ สาดเข้า ในตัวรถ อันนี้ผมก็ไปดูตามกลุ่มมาเหมือนกันว่า ที่ต้องซื้อพวกกันเป็นยางมาติดนะ อ่า พอไปซื้อยางมาติดแล้วเนี่ย มันก็จะช่วยลดได้ อันนี้ผมก็เลยติดแบบหลายวิธี ลองติดแบบหลายวิธีเลย อ่า สองข้างรถผมติดไม่เหมือนกันนะ อ่า ฝั่งนึงไปซื้อไทดีใหญ่ มาติดคู่กัน อ่า อีกฝั่งนึงไปซื้อไทดีใหญ่มาติดคู่กัน อีกฝั่งนึงไปซื้อไทดี เฮ้ย ตัว ตัว P ตัว P เล็ก เสร็จปุ๊บก็ไปซื้อตัว Z มาติด อ่า ก็คือเอาง่ายๆว่า ถ้าซื้อ D ใหญ่มาติดใช่ไหมครับ D ใหญ่มาติดกันกันโคลนเข้ารถเนี่ย กันโคลนกันน้ำเข้ารถเนี่ย เวลาเราขับตอนมีฝนใช่ไหม ตัว D ใหญ่ ถ้าเราติดมันจะติดข้างใน มันจะประกบกันแบบนี้เลยนะครับ อ่า จะกบประกบกันแบบนี้เลย ประกบกันแบบนี้ แล้วก็อยู่อยู่ข้างในรถมันก็จะมองไม่เห็น แต่ถ้า ติดเหมือนที่ผมติดอีกฝั่งนึงเป็นตัว P แล้วก็เอาตัว Z มาติด มันก็จะเป็นมันก็จะเป็นยางยาวๆมาแบบนี้เห็นไหม อ่าเป็นยางยาวๆใต้ ใต้ใต้ข้างประตูรถมายาวๆอ่าเห็นไหมผมผมทดสอบติดหมดเลยนะครับ แล้วก็ส่วนไหนที่คิดว่ามีเสียงเข้าก็ ทดสอบติดหมดเลย ถือว่าอันนี้ช่วยได้เยอะนะครับ ทำให้ เสียงรถเนี่ยเงียบขึ้นจริงนะอันเนี้ย อ่าอีกอย่างหนึ่งต่อมาอันนี้ปัญหา ที่เห็นหลายๆคนแบบวิตกกังวล แล้วก็ตัวผมก็เช่นกันนะวิตกกังวลเหมือนกัน ในเรื่องของหินกระเด็นเข้า ตัว ระบายความร้อนอ่าอันเนี้ย ผมก็ไม่รอช้าครับผมจัดการซื้อมาติดทันทีนะครับอันนี้ก็แอปส้มเหมือนกันนะครับคือยังไงล่ะเราซื้อรถมาเราก็อยาก ใช้งานให้มันนานๆถูกไหมฮะ ก็ซื้อมา ติดง่ายมากนะครับของผมนะครับเลือกเลือกเลือกซื้อมาติดแบบเป็นข้างนอก ก็คือในแอปเนี่ยเขาก็ซื้อแล้วก็เขาก็จะมีขายถูกไหม เสร็จปุ๊บก็เราก็ซื้อมาติดแล้วก็ cable tie สีดำรัดก็เนียนกิ๊บไปกับรถก็ถือว่าสวยดีเลยนะครับผมอ่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ มือใหม่ ไม่ใช่มือใหม่สิสำหรับท่านที่ซื้อรถมาใหม่นะครับแล้วก็ อยาก เกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ผมก็อยากผมก็เลยเอามาแชร์ลง ในคลิปให้ดูนะครับว่ามันมันก็จะประมาณนี้แหละครับว่าเราซื้อมาแล้วก็อาจจะมีทำอะไรเพิ่มนิดนิดหน่อยๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ ปัญหาจุกจิกอย่างเช่นที่วางแก้วมัน บัง ก็หรือว่าใส่แก้วใหญ่ไม่ได้ก็ซื้อที่เสริมนะครับ ปัญหากังวลเรื่อง หินดีดใส่รังผึ้งก็ซื้อตะแกรงหน้ามาติด นะครับผม เรื่องของพัดลม เรื่องของแอร์เรื่องของแอร์ถ้าเกิดมันไม่เย็นก็ซื้อพัดลมมาดึงแอร์เพิ่มนะครับอย่างเห็นล่าสุดในกลุ่มผมรู้สึกว่า เรื่องของ ไอไอไอ เศษเศษโคลนเศษดิน กระเด็นเข้ารถเนี่ย อันนี้เขามีมีไอ้บางคนบางคนเล็กๆมาเสริมเพิ่มนะติดวันนั้นเข้าไปที่ศูนย์น้องที่ศูนย์บริการเขาบอกมีมีในแอปนะครับ ก็คือซื้อมายิงปุ๊บตรงนั้นจบเลย แต่ผมไม่ซื้อมาติดบางคนมาติดก็เลย เพราะว่า อ่าไม่อยากไปยิงน็อตใส่ตรงนั้น <laughs> ไม่ไม่รู้ยังไงแต่ก็เลยยังใช้เหมือนเดิมไปก่อนแบบนี้ที่ว่าเอายางตัวดีมาติดทับกันแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นยางตัว Z กับยางตัว P ประกบฝั่งนู้นนะครับ สำหรับแนวทางการได้รถมาใหม่ของผมก็ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับใครที่อยากจะ ไป ลองทำตามก็ก็ได้นะครับเอออันนี้ไม่ได้ว่ากันนะครับก็เพียงแค่เป็นคลิปที่มาแนะนำแล้วก็ อธิบายให้ฟังว่ามัน ถ้าทำแบบนี้มันก็อาจจะโอเคสำหรับบางคนแต่สำหรับผมผมทำแล้วผมรู้สึกว่ามันมันได้อยู่นะ การขับขี่ของรถอะไร ก็ไม่มีปัญหานะครับจังหวะเร่งแซงอะไร ต่างๆก็โอเคนะครับผม แล้วก็สำหรับอีกเรื่องนึงนะครับที่ ปัญหา ของ BYD เนี่ยเวลาขับรถตอนกลางคืนผมว่าจอมันค่อนข้างจะสว่างเนาะ จอมันค่อนข้างจะสว่างอ่า คือจอกลางอ่ะต่อให้ดิมดิมแสงมันลงเยอะ ต่อให้ปรับแสงมันลง เบาแค่ไหนเนี่ยมันก็เห็นจอนะครับ สมมุติว่าบางทีเราอยากฟังเพลงบนรถอย่างเงี้ย ปัญหานี่มาแน่นอนนะครับจอมันจะสว่าง อ่าผมก็เลยลองแก้ปัญหาด้วยการ เปิดเพลงนั่นแหละเสร็จปุ๊บก็ให้ ทาง ตัวแอป ก็คือสั่งให้ให้ BYD นะ ปิดหน้าจอไปเลยแต่ว่าระบบการทำงานต่างๆการเปิดเพลง YouTube ก็เปิดได้ปกตินะเราฟังเพลงได้ปกติเลย แต่ว่าจอมันก็จะดับไปเหลือแค่จอเหลือแค่จอหน้านะครับส่วนจอจอกลางก็จะดับแต่ว่าการทำงานเปิด YouTube อะไรมันก็จะรันของมันไปเรื่อยๆนะครับ คนที่ ตัดสินใจเลือกซื้อรถไฟฟ้ามาใช้นะครับ ยี่ห้อ BYD นะครับตอนนี้ก็รุ่นเริ่มต้นก็ราคาถือว่าดีมากนะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ได้สมรรถภาพรถดีๆมาใช้นะครับ อ่า แอร์แบ็กก็ทั้งหมดผมน่าจะจำไม่ผิดน่าจะแปดลูกนะแอร์แบ็กแปดลูกนะครับ เอาเป็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ขึ้นอยู่กับกับความพอใจของเราเพราะว่าเราเป็นคน จ่ายเงินนะครับไลฟ์สไตล์ทุกคนไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าความชอบของเราไม่เหมือนกันไลฟ์สไตล์ของคนเราไม่เหมือนกันการใช้งานต่างกันนะครับหลายๆคนเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่า ในการที่ซื้อรถมารถไฟฟ้ามาใช้ก็คือหนึ่งมองถึงเรื่องความประหยัด เพราะว่าค่าพลังงานมันถูกก็คือค่าค่าชาร์จมันถูกครับ บางคนชาร์จไฟบ้านก็ถูกลง บางคนติดหม้อ ที โอ ยู ก็ถูกลงอีกนะครับ อ่าส่วนผมเนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องของสามารถจอดนอนในรถได้นะครับผมอันนี้ผมก็เลยตัดสินใจซื้อนะครับแล้วก็เรื่องของค่าพลังงานที่มันไม่แพงก็คือชาร์จไฟนะครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อนั่นแหละโอเคมัน ก็เลยถูกจริตตัวเองก็เลยตัดสินใจเลือกใช้นะครับ อย่างว่านะรถไฟฟ้านะครับมันไม่ใช่รถ ที่ดีที่สุดนะครับ สำหรับใครที่มีรถน้ำมันอยู่แล้ว คุณก็สามารถที่จะ มีรถไฟฟ้าอีกคันหนึ่งเพื่อเป็นรถ ทางเลือกได้นะครับ อันนี้คือชอบไม่ชอบ ใช่ไม่ใช่ใช้ไม่ใช้เนี่ยแล้วแต่จริตของแต่ละคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีแนวทางมาพูดคุยให้ฟังประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่รับชมและติดตาม ช่องภูเขาแฟมิลี่นะครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมบ๊ายบายครับขอบคุณครับ